สวัสดีค่ะทุกคน สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะที่เราลง คลิป ขลิบหูลูกหมูไปเนาะ คือมีคนคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าทำทำไม ก็คือว่าเราอะนะ ลำดับแรกเลยนะคะ ก็คือเหมือน เราอะมีลูกหมูหลายรุ่นใช่ไหมคะ พอเรามีลูกหมูหลายรุ่นเนี่ย เราจะต้องอนุบาล ไม่ใช่หลายรุ่นสิหลายคอก แต่ว่ามันเป็นรุ่นเดียวกัน เราก็เวลาอนุบาลเราจะอนุบาลรวมกัน ทีเนี้ยพอเวลาเรา รวมกันเนี่ย มันก็ จะจำไม่ได้อะนะคะว่า คอกไหนเป็นคอกไหน ตัวเมียมันก็มีตัวเมียหลายตัวประมาณนี้นะคะ อย่างอันเนี้ย รุ่นเดียวกันเนี่ยจะมี2คอก จะมีคอก อันนี้กับคอกนี้ที่จริงเป็นคอกเดียวกัน แต่ว่า มันคนละไซส์กัน เราก็เลยแยกไว้ แยกตัวเล็กกับตัวใหญ่ไว้คนละกรงนะคะ แล้วก็ ส่วนคอกนี้ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะพากแล้วเนาะ ถ้าเราพากก็คือการพากก็คือการหย่านมแม่เนาะ เราก็จะไล่แม่ลงไป อยู่กรงตัก แล้วเราก็จะ เอาลูกไปอนุบาลรวมกันในล็อก ตรงนู้น ล็อกตรงนู้นนะคะ ที่เห็นเป็นล็อกใหญ่ๆนู่น แล้วทีนี้ถามว่าทำไมต้องขลิบ ก็คือเนี่ย อย่างอันเนี้ย ตัวเมีย มีตัวเมีย มีตัวอื่นที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน ถ้าเราไปลงล็อกอนุบาลรวมกันเนี่ย เราจะจำไม่ได้แล้วว่า มันเป็นตัวไหนบ้าง นี่ก็คือสาเหตุแรกเลยที่เราต้องขลิบหูเนาะ นี่สำหรับหมูคอกนี้ที่เราขลิบหูไป อันเนี้ยน้องเป็นสายตรงผิวบางมาก โดนยุงกัดเป็นแผลเยอะเลย แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นหมูสามสาย สำหรับหมูขุน อันนี้ก็จะ ไม่ค่อยโดนยุงกัด แปลกเหมือนกัน ค่ะ นะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราหย่านมจากแม่มาแล้ว เราก็จะเอามารวมลงล็อกอนุบาลพร้อมกันประมาณนี้ มันก็จะอยู่รวมกัน คือนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องขลิบหู คือถ้าเราไม่ขลิบมันจะเหมือนกันไปหมดเลย เราจะจำตัวไหนไม่ได้เลย นะคะ แล้วก็ อีก เหตุผลหนึ่งก็คือ เหตุผลที่สองเนี่ยก็คือเวลาเขามาเป็นแม่พันธุ์แล้วเนี่ย เวลาเป็นแม่พันธุ์เนี่ยเราจะ เลี้ยงไว้อย่างนี้เลยนะคะ เป็น เรียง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 กันไปอย่างนี้เลย ทีเนี้ย ถ้าเราไม่ขลิบหูอ่ะ มันก็อาจจะทำให้เราอ่ะจำไม่ได้ว่าแม่พันธุ์ตัวเนี้ยเป็นสายตรง หรือว่าเป็นแม่พันธุ์สองสาย หรือว่า เป็นสายพันธุ์อะไรแค่ไหนประมาณนี้นะคะ เราก็จะจำไม่ได้อย่าง แม่หมูพวกนี้ก็จะมีรอยขีบ บ้างอะไรเงี้ยคือขีบก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง มีสัญลักษณ์อะไรตายตัวเนาะแค่เหมือนให้เราจำได้เฉยๆ อย่างตัวเนี้ยมีรอยที่หู ข้างบน รอยขีบที่หูข้างบนเนาะตัวนี้จะเป็นสองสายสองสายก็คือสองสายของเราเนี่ยก็จะเป็นแม่ลาดบวกแลนเนาะสองสายลาดแลนก็คือพวกเนี้ยถ้าเรา จะผสมเนี่ยเอาถ้าเราจะทำหมูสามสายทำหมูขุนอย่างเงี้ยให้ลูกมาเป็นหมูขุนก็คือเราก็จะใส่ดูล็อกเข้าไปประมาณนี้ค่ะ คือเราทำเพื่อให้เรารู้แหละว่ามันคือ สายพันธุ์อะไร ค่ะ